หนูรู้สึกว่าเหมือนจะเป็นลมเลย
ถ้าเป็นลมเนาะมันแบบเออ
ขนาดหนูนั่งหนูยังรู้สึกขาอ่อนๆไงไม่รู้
เออ
เหมือนเราอุปทานหมู่แบบ
มันเล่าอะไรเขาไม่ออกแล้วตอนนี้มัน
เล่าอะไรไม่ออกแล้ว
มันซึ้งละ
นั่งกินปลาหมึกดีกว่ามาแม่มา
ลอยไปหมดแล้วนะมันลอยไปหมดละ กันแดดหน้าไม่ลอยแต่ตอนนี้ใจเราลอยไปหมดแล้ว
เอาปลาหมึกฉีกให้แม่กินเลย
เนี่ยปลาหมึกกินปลาหมึกแล้วนะ
ไม่กินตรงหาง
ไม่ถ้าใคร add ตะกร้าไปแล้วบางคนไปจ่ายเงินด้วยนะ
ทำคำสั่งซื้อให้สำเร็จ
เออทำความสำเร็จด้วยเพราะว่า
ทุกคน
add เยอะมากตอนนี้
มีคน add ไปเยอะ
เวลาใครที่ add ตะกร้าไปแล้วนะคะทำคำสั่งซื้อให้สำเร็จภายในไลฟ์นี้เท่านั้นนะคะ ทุกคนจะได้ราคานี้นะทุกคนนะถ้าสมมติว่ากดเข้าไปอย่างเดียวเราไม่ทำคำสั่งซื้อก็จะไม่ได้ราคานี้นะ บอกไว้ก่อนราคานี้จะเป็นราคาที่ จะได้เฉพาะในไลฟ์สดเท่านั้น แล้วก็ตัวที่อีก 2 ชิ้นที่ให้ไปก็จะได้เฉพาะไลฟ์นี้เท่านั้นนะคะแล้วก็สำหรับท่านใดถ้าถูกใจใช่เลยค่อยกลับมาซื้อไซส์ใหญ่ แล้วตัวไซส์ใหญ่ไม่มีโปรไม่มีลดอะไรแล้วสำหรับปีนี้นะคะ ถ้าใครจะซื้อไซส์ใหญ่ซื้อได้เลยนะจ๊ะไม่ต้องแบบกลัวว่าแม่จะมาทำโปรอะไรเงี้ย ปีนี้ไม่มีโปรแล้ว แต่ว่ามินิแม่จะทำให้เฉพาะตอนแม่ขึ้นไลฟ์สดใน TikTok ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะคะ แล้วก็โปรนี้จะมีให้เฉพาะวันนี้เท่านั้นนะสำหรับน้องๆวัยรุ่นหรือว่า Gen Z Gen Alpha วันนี้นะคะ แบ่งกันได้คุณแม่กดฝาดำแล้วก็เอาตัวแถมนะคะเอาตัว 2 ตัวที่เป็นซองเอาไปให้ Gen Alpha แล้วก็ Gen Z ใช้ได้นะคะ บอกเลยว่าตัวนี้อยากให้ลองนะเพราะว่ามันเป็นกันแดดในตำนานของแบรนด์แม่เลยนะคะ อยู่มา 8 ปีแล้ว แล้วก็จะบอกเลยว่าที่แม่อยู่ได้ก็เพราะเนี่ยแหละค่ะแบรนด์แม่ที่แม่ทำมา 8 ปี ครบรอบ 8 ปีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะอยากให้ลองนะ
เลิก
แต่ตอนนี้แม่บอกว่าแม่อยากเฉลยในมือมากเลยของแม่เว้ยมือ
เอาไงดีอ่ะ อุ้ยอันนี้มีโอกาสนะเนี่ยอันเนี้ย อะไร อ๋อ
เราแบบส่งเดี๋ยวติดถึงกัน
ระวังปลาหมึกติดฟันนะคะ ดูด้วย จังหวะที่ยิ้มเนี่ยเออแล้วก็ไปส่องแทนที่เอาไปส่อง
ตอนนี้ปล่อยจอยแล้วปล่อย
ปล่อยจอยนะปล่อยจอย
ปล่อยต่อแล้วไม่เราไม่ปล่อยจอยค่ะมา
ยังไง
คุณน่ะยังไงมา แม่ถือจนมือแบบเปียกแบบ แม่ร้องไห้อีกแล้ว
แม่ร้องไห้มา
ไม่เป็นไรค่ะ
มา
มาค่ะ
ระหว่างนี้
ไปด้วยกัน เอางี้
เรามาช่วยกันดีกว่า
เอางี้ถ้าเลขสวยเดี๋ยวหนูกินปลาหมึกคำเดียวหมดเลย
อ หรือว่าทั้งแบบแผ่นทั้งก้อนนี้เลยฮะ
ทั้งก้อนเลยค่ะ
ไอ้นี่หิว
ไอหิวหิวหิว
มาช่วยกันกดเลยมา
ตอบสนองตัวเองได้ดีมาก
ระหว่างนี้มา
ทุกคนอ่ะมาแค่มาอยู่แล้วเราต้องบอกสรรพคุณกันหน่อยแม่
แม่พูดหน่อยว่า
พูดอะไร จะพูดไม่พออีกเหรอเมื่อกี้ ไอ้จะพูดอะไรอีก
แม่สู้สู้อีกหน่อยสู้อีกหน่อยนะคะแม่มา
จริงๆครับตะกร้าสำคัญจริงๆครับทุกคนมาช่วย
ฮะ
มา
กันกดมาเรามาลองดู
กดไม่พอนะต้องยืนยันออเดอร์ด้วย
ใช่
ทุกคนใครกดตะกร้าแล้วยืนยันออเดอร์นะคะแล้วก็ไม่กดทิ้งกดขว้างนะลูกตั้งใจกดนะคะใครอยากได้จริงๆกดไปวันนี้เอาจริงๆออเดอร์อ่ะมันแล้วแต่ว่าทุกออเดอร์ที่แม่หวังอยากจะให้
อืม
ที่มันเป็นออเดอร์จริงๆก็คืออยากให้เด็กๆอ่ะอยากให้ลองใช้แล้วก็คนที่มาดูทุก
อืม
gen นะอยากให้ลองใช้คือความคาดหวังแม่ไม่ได้แต่คนอื่นแม่ไม่รู้นะความคาดหวังแต่ว่าในไลฟ์เนี่ยคืออย่างที่บอกไปก็อยากให้ทุกคนสนุกนะคะแต่ว่าพอถ้ามา support ตะกร้าให้แม่ด้วยก็จะถือว่าเป็นอีก
อืม
หนึ่งมิติที่แบบว่า ว้าวของแม่เหมือนกันนะก็ support ได้ทางตะกร้าได้เลย
นี่ค่ะ มามา
นะคะ support
มามา
ทั้งเจทั้งอโปก็ support ในแบบของทุกคนไปแต่ว่าถ้าอยาก support แม่ก็ไปที่ตะกร้าได้เลยนะคะ
อืม
ได้ มีคนถามบอกว่าเบอร์02เข้มมากเลยค่ะแม่
อืม
02ถ้าเป็นผิวสองสีสีผิวน้ำผึ้งใช้ได้เลยค่ะ ในไลฟ์แบบมันเหมือนจะเข้มนะทุกคนแต่ว่า พอใช้แล้วอ่ะมันโอเคเลยมันเข้ากับสีผิวสองสีมากนะคะ นะ
มาทุกคน
มีคนแอบแซวบอกว่าอะไรนะนึกว่าพี่เจใช้มาสคาร่าของแม่ ที่วันนี้ผมเข้มมาก
ไม่เกี่ยว
ไม่ค่ะ
มาเดี๋ยวฉันอยู่ข้างหน้าแป๊บนึง
อ่ะ
ไปอยู่ข้างหลัง
ว่าไม่ระวัง
ไป
นี่เจค่ะเต้น
เอาละค่ะทุกคนคะ ฟังแม่แล้วค่ะ อ่ะสำหรับท่านใดอันนี้ของเจอันนี้ของ อ่ะเจ ทุกคน จะมี2สีให้เลือกนะคะเบอร์01สำหรับคนผิวขาวขาวเหลืองนะคะเกือบจะผิว2สีก็ยังใช้ได้เบอร์02สำหรับคนผิว2สีสีผิวน้ำผึ้งผิวคล้ำผิวแทนใช้ได้หมดแล้วก็เวลาทาน้อยๆนะอย่างเงี้ยอย่างแม่ทามาแล้วรอบแรกนะคะอ่ะแล้วก็เวลาทานะใช้ไปแล้วใช่ปะแต้มน้อยๆไม่ต้องเยอะแล้วก็วนอย่างนี้นะคะแล้วก็ปาดไปปิดแนวรูขุมขนไปเลยก็จะได้แบบนี้เลยเห็นปะ นะ ประมาณนี้เลยนะคะตัวนี้ผิวแพ้ง่ายใช้ได้ไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองแล้วก็ไม่ก่อให้เกิดสิวอุดตันนะคะเพราะว่าคุณแม่ใช้มา9ปีแล้วเหมาะสำหรับใครเหมาะสำหรับคนที่ ไม่อยากจะแต่งหน้าหนา ในช่วงหน้าร้อนหรือว่าหน้าใดๆก็แล้วแต่ในประเทศไทยตัวนี้เอาอยู่ทุกฤดูนะคะแล้วก็จะบอกเลยว่าตัวนี้คุมมันกันน้ำกันเหงื่อได้ดีมากนะเราก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ใช้แทนรองพื้น cushion ได้เลยเพราะว่าปกติแม่โมไม่ใช้รองพื้นไม่ใช้ cushion นะคะ สีก็จะออกมาประมาณนี้นะ เอออ่ะอันนี้คือเบอร์ 02 ที่ทุกคนรู้สึกว่า เฮ้ย มันไอ้นี่หรือเปล่า เดี๋ยวแม่ทาทับให้ดู
อ่า
อ่ะ อันนี้เบอร์ 02 นะคะ
ระหว่างฟังกดด้วยนะฮะ
วนเสร็จปั๊บเราก็ปาดไปตามแนวรูขุมขนแบบนี้ได้เลยนะคะ เห็นปะมันจะเป็นความผิวสองสีที่ไม่วอกนะคะ แล้วก็ไม่เทา และจะบอกเลยว่ากันแดดตัวนี้คุมมันกันน้ำกันเหงื่อแล้วก็สีไม่ drop ระหว่างวันด้วยนะคะ
มีคนบอกว่าทาไปดูคอนสีจะ drop ไหมคะ
พาไปดูคอน
drop ไหม
คอนไม่ drop จ้ะก็ออกได้ตั้งแต่เช้ายันมืดเลย
อืม
เออ
แล้วมีคน confirm ว่าทาไปคอนแน่นติดเลยครับ
เออ บอกกับ Gen Z นะ
เจอโปอวยพร
ไปแล้ว เกือบแล้วครับ เกือบได้ตอบแล้ว
ทุกคนเห็นไหมว่ามันไวมาก
ไวมากไวมาก
50 ออเดอร์ได้ดูเฉลยทายใจเจโปนะ ใช่ใช่ใช่อะไรนะคะ อะไรนะคะมาริ
ไปไปกันต่อค่ะไปค่ะวัดหนองกูแก้วไปค่ะไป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 เยอะเลยทุบหลังสู้ๆเป็นกำลังใจ
ไป
ให้คุณโบแวนด้าวันในวันนี้
เออ
นั่นเราทำกันดี
แม่โบกับพี่อโปทุกคนอยากให้ถามอะไรอ่ะ
อืม
ขอสักหนึ่งคำถาม เดี๋ยวแม่อ่านอันไหนทันแล้วเดี๋ยวแม่ถามให้อ่ะอยากให้แม่ถาม
แล้วหัวใจไหมอ่ะ
ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบขอบคุณนะคะ
โดดตะกร้าด้วยนะ
ทันไหมคะ อายุ62ใช้ได้ค่ะ ของแม่ใช้ได้ตั้งแต่วัย teen ช่วงปลายๆนะคะถ้าเป็นฝาดำนะ ถ้าเป็นฝาดำจะใช้ได้ตั้งแต่แนะนำว่าให้ 18 19 เริ่มใช้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าเป็นตัวเนี้ยที่แม่ให้ไปเพิ่มอีก2ซองนะคะ ตัวนี้ราคา 59 นะ ให้ไปเพิ่ม2ซองตัวนี้สามารถใช้ได้ตั้งแต่นักเรียนนักศึกษาวัยทำงานวัยรุ่นวัยผู้ใหญ่วัยเกษียณใช้ได้หมดเลย ใช้ได้ทุกสีผิวนะคะแล้วก็ทุกสภาพสีทุกสภาพผิวด้วยนะ
อย่ามัวแต่ดูในเว็บ
กดในตะกร้าตอนนี้ได้เลยนะคะ ตอนนี้เราเหลือเวลาอีกกี่นาทีเนาะ
กดตะกร้า
เหลือ20
20 นาทีครับ
นะคะ
ปรากฏการณ์
สุดท้ายเป็นปรากฏการณ์
เออเออ
ใช่ค่ะ เหนือธรรมชาติอันนี้ตอนนี้ไม่รู้สึกแบบ ถึงจะไม่ได้ตามเป้าอะไรแม่ก็ไม่ได้รู้สึกอะไร
แต่ว่า
สองคนข้างหลังรู้สึก
แต่พวกหนูรู้สึก
เออ
เราก็มีกันอยู่แค่นี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ทีมเรามีกันอยู่แค่นี้มาก่อนแม่ก่อนแม่
เออเฮ้ยอย่าเพิ่งร้องครับเรามีเวลาอยู่
เรามีเวลา20 นาที
มา
แม่ค่ะคนดูเท่าไหร่คะหนูขออ่านชัดๆให้หนึ่งฟังหนึ่งที
อะไรนะ
คนดูตอนนี้2,100
2,100 โอ้ยทุกคน
2,100เนี่ยถึงมา
ถูกไหมล่ะ
เอาไปลองใช้
ถามว่าขาดอีกกี่ตะกร้าคะแม่
โอ้
ไม่อยากจะแทรก อย่าเลยอย่าให้แทรกเลย
โอ้ย
มาระหว่างนี้กด
ให้ feel เหมือน BB ไหมคะ
ให้ feel เหมือน BB ไหม ให้ feel แต่ว่าไม่ได้มีความเหนอะเหมือนแบบคือเนื้อตัวเนื้อเขาจะมีความบางเบาสบายแล้วก็กลืนผิวแล้วก็ไม่หนักหน้านะคะประมาณนั้นอโปอยู่กับเจเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะนี่แอลลี่
อ้าว
แล้วกูเป็นใครวะเนี่ย
อ้าว
กูเป็นใครวะเนี่ย แล้วนี่ใครวะ ไม่ใช่ค่ะนี่แอลลี่
ถามเจอโปไหมคะ อุ้ย ให้อยู่ตรงนี้แหละ นะ อย่าให้วุ่นวายนะ
กดคนละหนึ่งตะกร้าได้ไหม ขอละหนึ่งนะจ๊ะขอลองเอาไปสักหนึ่งก่อนได้ไหมถ้าคุณอยากจะลองใช้กันแดดดีๆลองนึกถึงเราสิ ลองนึกถึงเรานะได้บทละเพคะนึกถึงเราเถิดละนี่แม่ก็เชียร์แล้วนะเจอาโปก็มาแล้วทำไมอยากจะไม่ซื้อกด
มีเพลงด้วย
จบบทเพลง ที่เพิ่งแต่งให้
คุณพร้อมพงษ์อุ้ยหันไปเจอคุณพร้อมพงษ์พอดีเลยขอบคุณนะคะมาทุกไลฟ์เลย
ว้าวขอบคุณค่ะ
ตอนนี้คุณพร้อมพงษ์ก็น่าจะมีประมาณ100กระปุกอยู่ เพลงเพราะมากค่ะ
ว้าว
จริงเหรอ
เราดูแค่ความหมายพอ
มาระหว่างนี้
แม่โบเอาน้องอเล็ก มาด้วย
อ้าวถ้าอยากให้อเล็กมา
ไอ้จริงพี่อเล็กเอาไม่ได้โกหกพี่อเล็กอยู่หลังกล้อง
เออ
พี่เล็กอยู่หลังกล้องเฉยๆพี่เล็ก ไม่อย่าเพิ่งเข้ามาอย่าเพิ่งเข้ามา
อันนั้นอเล็ก
อเล็ก
มา
แถมลูกสาวข้างหลังไหมคะ
อุ้ย
ไปไหมล่ะ
แม่เราต้อง ยื้อไว้สิ
ทั้งหน้า ทั้งใดเลยนะคะ
แม่ค่ะ ไปกดตะกร้าก่อนนะอย่ามัวดูนะคะกดตะกร้าเลยนะอย่าเพิ่งนึกทึกชานะคะกดแล้วก็กดอีกได้1,000 2,000 ออเดอร์ก็ได้นะรีบกดเลยนะคะอย่ามัวแต่รีรอเดี๋ยวเน็ตหมด จบ
ไม่เล่าเรื่องผีเลย
เนาะ
ไม่แม่ยังไม่ได้เฉลยในมือ
อ๋อไม่แต่แปลว่าไลฟ์หน้าไงเขาอยากให้เฉลยไลฟ์
ไลฟ์หน้า
อ๋อมีด้วย
เขาอยากให้เฉลยไลฟ์หน้า
ช่วยกันนะเนาะ
เอาอีกโอ้โหเอาอีกนี่คืออะไร
เพลงเหรอ
เพลงเหรอ
นึกไม่ออกแล้วนะ
คนละครึ่งนะคะ มีคนถามด้วย
ไม่มีจ้ะ
เนี่ยจากเท่านี้ก็โอ้โหคุ้มกว่าอีก
จริงคุ้มมาก
จริงแค่นี้ก็คุ้มแล้วจริง
รีวิวลูกชายหน่อยค่ะ เอาแบบด้านไหนดีด้านซ้ายหรือด้านขวาด้านหน้าด้าน
<laughs>
โห
หลังเอาอะไรดี
ถ้าอยากให้รีวิวลูกชายนะครับ ก็ ถ้าอยากให้รีวิวลูกชายช่วยกันกดตะกร้านะครับ ถ้าถึงตาเป้าเดี๋ยวให้เล่าเลย นะมา
ให้โอ้โห
โอ้ยอะไรล่ะ
เฮ้ยมีสูงว่า
ว้าวซูมเข้าซูมออกเวอร์ ลัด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 เอางี้ดีกว่าค่ะคุณแม่เดี๋ยว
จ้า
อ่ะคุณทุกคนอยากดูแล้วใช่ไหมคะขออนุญาตนะคะไป ไป
เออเออ
ไป ไป
เออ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 
อะไรอ่ะ
ถ้าทุกคนอยากดูแบบ smooth ไงคะ
อ๋อสมมติ
อ๋อ
เมื่อกี้เรา
เพลงมา กดตะกร้าหน่อยครับ
กดตะกร้าหน่อยนะเดี๋ยวแม่โบจะซูมกล้องออกแล้วทุกคนก็กดตะกร้าได้เลยนะคะอย่ามัวแต่รีรออะไรก็ตามเพราะฉันเป็นนักร้องฉันต้องโดนร้องเพลงตลอดทั้งไลฟ์ทำไมนะคุณมีหน้าที่ตบมือแต่ว่าฉันร้องเพลง
เออ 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 มา
แต่คนดูไม่ลดเลยนะคนดูอ่ะ
คนดูไม่ลดแต่ทำไมตะกร้าไม่เพิ่มเลยนะ
ลดเลยแต่ทำไม ตะกร้าไม่ลด
ทำไมนะ ช่วยกันหน่อยมาทุกคน
มาทุกคนมามา มา
ไม่ตอนนี้มีแค่ฉันนะทำงานบ้างเหรอมาร้องเพลงไป
เร็วแม่เฉลยหน่อย เวลาจะหมดแล้ว
อ่า
อ่ะเฉลยของใครก่อนดี
อ่า
เอาของเจก่อนไหม
เอาของเจก่อน
อ่ะดึงมาเส้นหนึ่ง
เฮ้ยของเจนี่ไม่ใช่เหรอแม่
อ่ะอันนี้ของโป๊
อ้าวเหรอโอเค
เอ้ย
อ่า
เออถูกแล้วอ่ะเดี๋ยวก่อนนะ
เส้นนี้เส้นนี้
อันนี้คือเกมทายใจยุค90นะคะถ้าสมมติว่ามันจะมี6เส้นถ้าสมมติว่าถ้าเจดึงออกมา คือก่อนหน้านี้เจเขาจะแบบว่าแบบ อธิษฐานในใจว่าถ้าคนที่เขารู้สึกแบบพิเศษอะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าออกมา1ห่วงแสดงว่าคนคนนั้นนะโอเคชอบเขาถ้า2ห่วงแสดงว่าคนคนนั้นน่ะลังเลแต่ถ้าได้3ห่วงก็คือเขาไม่ได้แบบรู้สึกอะไรเลยอันนี้เป็นเกมยุค90ที่แม่เล่นนะแบบเล่น
อืม ครับ
นะคะ เริ่มนะคะ1 2 3
อุ้ย
3ห่วง
สาวสามห่วงเหรอ
เขาไม่ได้รู้สึกอะไรเลย
อ้าวเห็นไหมล่ะ
3ห่วงเห็นป่ะอันนี้ออกมาเป็น3ห่วง นี่ไง
ก็สามสิก็เพราะแม่มันมีสี่หยิบไปหนึ่งก็เหลือสามสิ
ไม่เกี่ยวกันมัน ก็มันออกมาผมมันจะออกมาเป็น1 ห่วงเลยแล้วก็เป็น2ห่วงแล้วก็เป็น3ห่วงอัน
อ๋อ
หนึ่งห่วง
นี้ 3ห่วง ว่ามีคนร้องไห้แล้วคือ
อาโป
<laughs>
นี่ต่อไปอาโป
ต่อไปอาโป
ต่อไปอาโป
ตะกร้าตอนนี้บอกเลยหลังบ้านแพ็คไม่ทันแล้วนะคะกดตะกร้ากันมานี่หลังบ้านแพ็คไม่ทันเลยจริงๆค่ะ
แต่ชอบแพ็คมาก
เพราะแพ็ค
ชอบแพ็คของมากมา
เส้นไหน
เส้นตื้นค่ะ
ใช่ตอนนี้
มา
เส้นยึดไปหมดละ
นั่งไม่ติดละแอดมิน
นั่งไม่ติดละนั่งไม่ติดละ
ซูมเข้าซูมออกนะ
เอาเลยนะคะ
เอ้ย
แต่ถ้ามันไปสองบวกนี่ค่ะ